มาเที่ยวนอร์เวย์อย่าลืมซื้อปลากระป๋องนอร์เวย์เป็นของฝากนะคะทุกคน กินยำปลากระป๋องที่สวนหลังบ้านฟินมากค่ะทุกคน แล้วก็ปูอีกสองตัว สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่องชีวิตในนอร์เวย์ วันนี้ อากาศดีมากนะคะ ก็มานั่งเล่นที่สวนหลังบ้าน ก็เลยคิดคอนเทนต์ เอ๊ะจะ ทำอะไรดีนะ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ วันนี้ก็จะมารีวิวนะคะปลากระป๋องนอร์เวย์นะคะ แน่นอนหลายๆคนที่มาเที่ยวประเทศนอร์เวย์นะคะ หรือว่าอาศัยอยู่ที่นี่แล้วกลับประเทศไทยหนึ่งในของฝากจากประเทศนอร์เวย์ก็คือปลากระป๋อง ปลากระป๋องที่จะมารีวิววันนี้ก็เป็น ปลาแมคเครลในซอสมะเขือเทศนะคะ ก็จะมีสองแบบนะคะ แบบนี้แล้วก็แบบนี้ เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมๆกันนะคะ ว่าสองแบบแตกต่างกันยังไง มาเปิดแบบแรกก่อนนะคะ มาเปิดพร้อมๆกันเลยนะ นี่ค่ะเพื่อนๆ แบบแรกก็จะเป็น ปลากระป๋อง นะคะ ในซอสมะเขือเทศก็จะเป็นชิ้นนะคะเพื่อนๆ อืม นะคะ แบบแรกผ่านไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดแบบที่สองกันนะคะ แบบที่สองนะคะ มาเปิดพร้อมกันเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ แบบที่สองนะคะ มันจะเป็นเนื้อ ป่นนะคะ เป็นเนื้อปลาแมคเคอเรลป่นในซอสมะเขือเทศนะคะ ซึ่งสองแบบนะคะ แบบแรกก็จะเป็น เป็นชิ้นนะคะ ในซอสมะเขือเทศ แต่ว่าแบบที่สองเป็น เนื้อปลาป่น ซึ่งแบบแรกนะคะ ก็จะชอบเอาไปทำอาหาร อย่างเช่นผัดกะเพราปลากระป๋องนะคะ หรือไม่ก็กิน ปลากระป๋องแบบนี้แล้วก็พริกน้ำปลานะคะ กับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อย ส่วนแบบที่สองก็จะชอบเอาไปทำน้ำยาขนมจีนนะคะ ปลาแมคเครล หรือไม่ก็เอาไปยำปลากระป๋องค่ะ ปลากระป๋องนะคะ เป็นอาหารที่พกพาสะดวกนะคะ แล้วก็สามารถเปิดกินได้เลยนะคะ เวลาที่ออกจากบ้านนะคะ ไป สองสาม วันอย่างเช่นไปแคมปิ้ง นะคะ ก็จะพกปลากระป๋องไปด้วยเสมอนะคะ เพราะว่าเวลาที่คือแบบไม่รู้จะกินอะไรแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าคือถ้าเราอยู่บ้านเรายังได้ทำอาหารไทยกินใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเรา ออกไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ย บางทีคือมันก็ไม่ใช่ว่าจะมีร้านอาหารไทยหรือ บางทีมันมันไม่ถูกปากค่ะ แล้วก็เมนูที่เราคิดถึงก็คือปลากระป๋องนะคะ เมนูฉุกเฉิน และวันนี้เราจะไปทำอาหารจากปลากระป๋องนอร์เวย์กันค่ะ และไปติดตามกันนะคะว่าจะทำเมนูอะไร เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำยำปลากระป๋องนอร์เวย์กันนะคะ ตัวนี้จะเป็นปลากระป๋องแมคเคอเรลนะคะ ที่ป่นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ พริกป่น เข้าไป ใส่น้ำปลา ใส่น้ำมะนาว คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ความเผ็ดแล้วแต่ชอบนะคะ หลังจากปรุงเครื่องเสร็จแล้วก็ใส่เครื่องยำค่ะ หอมแดง ตะไคร้ ผักชีฝรั่ง จากนั้นโรยหน้าด้วยพริกซอย เพิ่มสีสันนะคะ และ หอมซอยสดๆจากสวนหลังบ้าน เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ยำปลากระป๋องนอร์เวย์ วันนี้ก็จะทำเมนูยำปลากระป๋องเมนูเดียวนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำเมนูอื่นจากปลากระป๋องนอร์เวย์ค่ะ รอติดตามนะคะ ตอนนี้นั่งอยู่ที่สวนหลังบ้านแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมยำปลากระป๋องนอร์เวย์พร้อมๆกันเลย
Etter at Etne fikk eget vinmonopol, har omsetningen i Ølpolet minka, skriver avisa. Regjeringen åpner nå for tildelingen av arealer for havvind. Ifølge olje- og energiminister Tina Bru
อร่อยมากค่ะทุกคนกินกับข้าวสวยร้อนๆ
skje allerede i begynnelsen av tjuetjueto, melder N R K.
อืม
Det var på konferansen Floating Wind i Haugesund i dag at Bru kom med nyheten, mens hun var der for å snakke om klimameldingen som ble lagt fram nå på fredag.
ขออีก คำขออีกคำ
Mange store industrigiganter har allerede opplyst at de vil være med på å investere milliardbeløp i norsk havvind på Utsira nord på den østlige delen av Nordsjøen.
อื ม มีปูมาเสริมด้วยค่ะ อย่างที่บอกนะคะ
Det er nå lokalt
ใครที่มาเที่ยวนอร์เวย์นะคะ อย่าลืม
og skogbrann
ของฝากนะคะ
snøfrie områder
ที่ถูกใจ
som leder av
คนฝากแน่นอน อย่าลืม
svært forsiktig.
ปลากระป๋องนอร์เวย์นะคะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปกินยำปลากระป๋องให้หมดก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไป ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณค่ะ
Neste år etablere
มาเที่ยวนอร์เวย์อย่าลืมซื้อปลากระป๋องนอร์เวย์เป็นของฝากนะคะทุกคน กินยำปลากระป๋องที่สวนหลังบ้านฟินมากค่ะทุกคน แล้วก็ปูอีกสองตัว เดี๋ยวปูเอาไว้ก่อน ขอกินยำปลากระป๋องนอร์เวย์ก่อน อืม แฟนเก็บดอกไม้ป่ามาใส่ใจกัน อืม หอมมากค่ะทุกคน